ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุคนเด้อสมองสบอน สบายดี เอฟ ซี ทางแพงพบพอกับซ่องพอน้องน้ำโซคือเก่าพี่น้อง เปลี่ยนซื้อซ่องมาเลยเด้อพี่น้อง มีข่าวดีมาบอกพี่น้อง ข่าวดีมาบอกมื้อนี้เฮาก็ เพิ่งมาฮอดพี่น้องเฮาไปบ้านแม่น้องเลิง ลูกชายนอนพี่น้อง ลูกชายก็นอนหลับพี่น้อง บ่ได้กินข้าวข่อยแล้วลูกชาย ข่าวดีพี่น้อง มีข่าวดียังเดี๋ยวเฮาสิบอกพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเฉลยพี่น้องกินข้าวก่อนพี่น้อง เบิ่งเมนูข้าวก่อนพี่น้องโกจิจี้กับ แจ่วแล้วก็มีหนึ่งผักแล้วก็ ปิ้งโครงไก่พี่น้อง ขอบคุณก่อนกินไปไปกินก่อนขอบคุณ
ขอบคุณก่อนเนาะ
อืม
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอีกรอบนึงกับซ่องพอน้องน้ำโชคพี่น้อง
กินก่อนเนาะ กินก่อนเนาะ
มาสิขอบคุณก่อนพี่น้อง
ขอบคุณก่อนเนาะอืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันพี่น้อง
ขอบคุณก่อนเช้าก็เดินไปกินอยู่บ้านมันก่อนเนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง ประเทศนอกด้วยไอ้หักไอ้หักเฮาคืน ไอ้ลูกกับเอ้ยน้ำทิพย์เพิ่นได้ฝากเงินมาให้เฮาพี่น้องเนาะแม่นฝากให้มาให้เฮาก็ฝากให้เฮาอยู่แต่ว่าฝากมาทางแม่น้องลิง เอาเฮาไปเอามาห่อพี่น้อง เป็นเงินอยู่ อ่าสิบเหรียญแต่ฝากมาก็ได้อยู่
เป็นเงินไทย
หนึ่งพันเป็นเงินไทยหนึ่งพัน
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาท
หกร้อยแปดสิบบาท ได้เป็นที่เฮ็ดฮอดเด้อเอ้ยเด้อกับอ้ายเด้อ ขอบพระคุณอ้ายลูกกับเอ้ยน้ำทิพย์หลายๆเด้อที่เมตตาครอบครัวเฮาเนาะเพิ่นฝากให้ไม้ชื่อนมเพิ่นว่า
น้องให้น้องน้ำโซ่
น้องน้ำโซขอให้ เอื้อยกับอ้ายสุขภาพแข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ นอนหลับก็ให้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้เงินแสน เฮ็ดธุรกิจหยังให้รุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเนาะเฮ็ด หยังประกันภัยอะไรที่ก็ให้คน ซื้อหลายๆคนฮักคนห่วงเนาะ
ให้มีลูกค้า
แม่นให้ลูกค้าหลายๆคืออ้ายลูกเพิ่น
ให้มีลูกค้าลังมาเทมาเนาะ
เป็นอิหยังว่าเฮ็ดอิหยังบ่แม่น
เป็น ไอ้
ราชการเนาะ
ราชการ
ตำรวจก็ให้ได้ยศสูงขึ้นเรื่อยๆได้ยิ่งๆขึ้นเรื่อยอ้ายเด้อให้ลูกเอ้ย แล้วก็ บ่มีหยังตอบแทนเนาะมีแต่คำอวยพรอวยชัยเนาะอยู่ดีมีแรงแล้วก็สิฝากซ่องเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีซ่องกันพี่น้อง ซ่องมีลูกเพิ่นก็คือตำรวจ ตำรวจสุวรรณ แม่นบ่
อืมเป็นส่วน
ตำรวจสุวรรณ
ยู เอส เอ
พิมพ์ภาษาลาวเด้อตำรวจพี่น้อง
แม่นบ่แล้วเราเรียนภาษาไทย
แม่น ภาษาลาว
เนาะ
แม่นภาษาลาว
คือจังเห็น
เพิ่นแม่นน้องลิงว่าตัวไทย
เนาะเวลาเรียนภาษาไทย
ยันเป็นลาวนั่นแหละตัวลาวพี่น้องว่าเฮาเข้าเช็คอยู่กับลาวเราเนาะติดตาม
อย่านะ
พิมพ์ตัวภาษาพี่น้องภาษาลาว ยู เอส เมน ตำรวจสุวรรณ ยู เอส เอ ได้พี่น้องเด้อฝากซ่องเพิ่นติดตามเห็น ให้คนติดตามในร้านได้พี่น้องเด้อ
ตัว ตัวแล้วก็ตัวไทยมันก็คล้ายๆกัน
แม่น เอาก็สิไปเลยพี่น้องไปยังบัด
บ่ได้ไปเขาสิกินข้าวพี่น้อง
กินข้าวต่อพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
ส่งพอน้องน้ำซุป
เนาะ ส่งพอน้องน้องโซ่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องซื้อซองใหม่นะพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงกันเนาะ
กินข้าวแลงนำกันพี่น้องแซ่บๆปิ้งปลาตัวบักใหญ่ปิ้งไก่ตัวน้อยๆ
เงินหน่อยก่อน หนึ่งผักพี่น้องลวกผักกับเจียวมาเสร็จพี่น้อง
ลูกชายยังตื่น
เข้ากัน หวานจ่วยๆเลย อันนี้ก็ยาเนี่ย
นอนบ่ทันตื่น
ยาจากที่
นอนตั้งแต่มาแต่บ้านน้องให้ปังพี่น้องลูกชาย
ดี เป็นแล้ว วันสี่
ยังบ่ตื่นอยู่
โหจิจี้ ปิ้งโครงไก่ เนาะอาหารบ้านเฮาเนาะ
แล้วก็คุณบ่ได้บ่ได้เจ็บคออีกแล้วพี่น้อง
แม่เป็นหวัด
โควิดขึ้นอีกแล้ว ไอแฮกๆอยู่ ไก่สิซื้อขิงมาต้มกินอีกแล้ว
ลูกไส้ ไปเที่ยวมาเพิ่นนอนเนาะ
นอนแต่ระหว่างกลางทางพุ่น
ตากลมต้องได้เป็นบอร์ดเลยเนาะ ขี่รถรถจักร รถจักรยนต์จักรยานยนต์ ตากลมมาบัด ตากลมพี่น้องหนาวต้องใช้เป็นหนาวแห้งไอเอาฮอกเอาฮอก ฝนตกสองสามหมื่นพี่น้องสามหมื่นเลย
สามมื้อสี่มื้อแล้ว
สี่มื้อนี้เนาะ
สี่มื้อนี่
แต่มันก็บ่แห้งดอกแต่ว่า
มื้อทำอิฐนะทั้งฝนทั้งลมแห้ง
มันก็บ่แห้งสองสามมื้อแต่แบบครึ้มตลอดเนาะแล้วก็พลอยมาตลอด
หนึ่งพักไปนัวยั่วยั่วฮะ
น้องซ้ำไปกินดอกเนาะ
แล้ว
มันปิ้งไก่กระดูกพี่น้องยั่วๆมีแต่กระดูกอย่างเดียว มันจะมาลวกยังแซ่บเนาะหวานจั่วๆเลย ก็คือ มันบ่หลาย
แบบว่ามันมันบ่กิน
มันบ่หลายฮะ
ไอ้ว่ากินได้เลยพี่น้อง
ทำมันลาย มันบ่หลายมันหลายให้แม่ให้ป้าอยู่ บ่หลายอยู่
ต้นมันใหญ่
เมื่อคืนมันก็แทบเนาะหมูเนาะ ความดีแล้วบ่บุญนักกินไปแล้ว
ได้ที่เก่าเหรอ
พักได้บ่
ผักมันเป็นยัง
อืม
คือเป็นสั้นๆเส้นๆวะเขาเพ่นมากิน
หนาว
ก็แปลกลูกสาวเขาคือนอนกับดอกเดียวปกติคนไม่ได้นอน
เปลี่ยนอะไร
นอนเว้นหลาย
มันเป็นยัง มีแนว
บ่ม่วน
ใคร
อืม ไว้ยันบ่ม่วน นอนเว้นหลาย ปากกระแดงๆอืม
ใครเนาะ
พาไปตากลมโพดหรือบ่
เป็นได้ ปิ่นเข้มจาง
แซ่บ แซ่บอย่างเดียวเลยเนาะ แซ่บเบิดทุกอย่าง
ปกติ เราจะใส่เสื้อแขนสั้นเนาะ แต่ละคนใส่เสื้อแขนยาวหนาวแห้ง ปานเป็นหนึ่งมันสองพี่น้องหนาวเนาะ
หนาวแหละเช้ากระตุนไปอาบน้ำเมื่อกี้เกือบช็อกอยู่เนาะ เกือบบ่ฮอดเพื่อน ย่างมาตรงห้องน้ำมาเพื่อน ลมเป่าวีวีมา
บ้านเฮาแบบบ้านนอกเนาะ บ่มีคือแบบในเมืองก็จะเบื่อน้ำอุ่นเนาะ
อืม บ่ภูมิเขาก็เฮ็ดคือกัน
เฮาก็บ่ยากน้ำอุ่นเฮา ต้มเอาต้มน้ำเอาพี่น้อง
ต้มน้ำ ต้มจำเริงเจ้าเลยนะ
แต่พอดี น้ำร้อน แล้วมันหนาว
อืมหาแบบน้ำ
มันน้ำน้ำเย็นอาบน้ำแล้วอุ่น
เว้นจะอุ่นเด้
หนาวเก่า
ขออาบเมื่อกี้ ย่างมือหอดหอดเพื่อนสั่นแรกๆอยู่คือลูกงูตกน้ำเดี๋ยว ปวดโผ น้ำหนาว
หืม ลูกจะตื่นแล้วไก่
นอนกับยายสามโมง ตอนนี้จักโมง
เกือบหกโมง
ครับ ตื่นมาเนี่ยบ่นอนแล้วไปนอนเลย
นอนเข่ากัน คลายขาดเลย หนึ่งพักคลายขาดหรอ กินหมดเลย
เพื่อนเอาหมักผักเนาะ จะได้มา
มีไก่ยังคือเก่าอยู่ เนื้อเดียวนะ
ขั้นต้มขั้นแกงก็เน้นบักแล้วก็ตุกมันเนาะ ตั้งข้อ อันนี้กินกินอย่างเดียวบ่ว่าเราพี่น้องเนาะ
เราก็จะเก็บภาพมาเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจคลิปนี้คือเรื่องอะไรก็แชร์กด ติดตามช่องพ่อน้องน้ำโชคเลยนะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดี